แกมาหาฉันมีธุระอะไร
ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็แค่จะมาเชิญไปงานแต่ง หนูกับพี่โอ๊ค
แกรู้สึกผิดบ้างไหม กับสิ่งที่ทำลงไปทั้งหมดอะ แย่งทุกอย่างไปจากพี่ งานแต่งงานพี่ กลับกลายเป็นของน้องสาวแทนอะ แกทำได้ยังไง
พี่พลอยคะยอมรับความจริงหน่อยสิ ปรบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกนะพี่ หนู ไม่มีทางแย่งพี่โอ๊คไปจากพี่ได้ ถ้าพี่โอ๊ครักพี่มากพอเนาะ แล้วก็อีกอย่างอยู่ๆเขาก็มา บอกหนูว่าเขารู้สึกดีกับหนู อยากสร้างครอบครัวกับหนู หนูก็พยายามแบบไม่สนใจนะคะ แต่มารู้ตัวอีกทีนึงก็ ตัวเองท้องแล้วค่ะ พี่พลอยคะ
ไม่ต้องมาจับ
พี่พลอย พี่พลอยควรที่จะดีใจกับน้องสิที่ได้แต่งงานมีความสุขแค่ผู้ชายคนเดียวอะ พี่น่าจะมีปัญญาหาได้เนอะส่วนพี่โอ๊คอะ หนูขอนะคะ
แกจำไว้นะ สิ่งที่แกทำอะหักหลังพี่สาวแท้ๆของแกเองอะสักวันเถอะ เวรกรรมมันจะตามทัน
หนูก็ไม่รู้นะคะว่า นรกสวรรค์อะไรมีจริงไหมอะ แต่ที่รู้ๆอะ มีคนคนหนึ่งกำลังทุกข์ทรมานอยู่ในใจ หนูก็ ให้กำลังใจพี่สู้ๆนะคะโอ้แล้วก็อย่าลืมมางานแต่งหนูกับพี่โอ๊คด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวไปขึ้นสวรรค์ ไปหาพี่โอ๊คสุดหล่อเจ้าบ่าวของหนูก่อนนะคะ
แกออกไปเดี๋ยวนี้นะ จะออกไปไหนก็ไป ไป
ขนาดนี้เลยเหรอ ออกอยู่แล้วค่ะ
ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้วะ สวัสดีค่ะ เราชื่อพลอยนะคะ เมื่อหนึ่งปีก่อน เรามีแฟนที่คบกันมา เกือบหกปีเต็ม เขาชื่อโอ๊คค่ะ ตลอดเวลาที่คบกันมา โอ๊คเขาดูแลใส่ใจเราดีมากค่ะ นอกจากว่าเขาจะใส่ใจเราดีแล้วนะคะ เขาก็ยังเป็นที่รักของทุกคนในบ้านด้วย ทั้งป๊า ม้า น้องสาวเรา ทุกคนในบ้านต่างได้ใจเขาหมด เรียกได้ว่า ทุกคนในบ้านรับเขาเป็นเขยแล้ว ตั้งแต่ที่เราสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ แล้วคนที่จะสนิทกับโอ๊ครองลงมาจากเราก็คือพิมพ์น้องสาวเราเองค่ะ ด้วยความที่เวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดไปกินข้าวนอกบ้านหรือว่าไปเที่ยวข้างนอกกับโอ๊กอะค่ะ หลายๆครั้งเราก็จะชวนพิมพ์ไปด้วย ก็เลยทำให้โอ๊กกับพิมพ์เขาสนิทกันจนเวลาล่วงเลยดำเนินมาถึงเรากับโอ๊กคบ กันหกปีเต็มค่ะ เขาก็ขอเราแต่งงานค่ะ เขาก็ให้พ่อกับแม่มาสู่ขอช่วงนั้น เราก็เลยเตรียมงานแต่งกันนะคะเป็นช่วงที่ค่อนข้างวุ่นวายมาก เราก็เตรียมทั้งสถานที่จัดเลี้ยงการ์ดเชิญของชำร่วย แล้วก็หาชุดบ่าวสาว ชุดบ่าวสาวเนี่ย เราใส่ใจกับมันมาก เราตั้งใจ ออกแบบเองทุกขั้นตอนใส่ใจทุกอย่างเพื่อที่เราอยากจะเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในวันนั้นนะคะเราก็ไม่ได้จ้าง organize เพิ่มดูแลเองทุกขั้นตอน ก็เหนื่อยหน่อยอะค่ะแต่ว่า save งบไปได้เยอะเลยค่ะก่อนแต่งงานประมาณหกเดือนค่ะตอนนั้นทุกอย่างเริ่มเข้าที่แล้วค่ะ เหลือแต่เชิญแขกผู้ใหญ่ด้วยตัวเองในช่วงนั้นโอ้เขาก็ยังแวะมาหาเราที่บ้านนะคะ แต่ที่แปลกไปก็คือ เขามาหาเราที่บ้านแต่คุยกับเราแค่แป๊บเดียวอะค่ะ หลังจากนั้น เขาก็ไปคุยกับพิมพ์แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะเราก็คิดว่าเขาสองคนคงสนิทกันเฉยๆจนมีวันหนึ่งค่ะ พิมพ์เขาไปงานแต่ง เราจำได้ว่าวันนั้นเขาใส่ชุดเดรสสวยหวานมาก แล้วพิมพ์ก็บอกกับเราว่า เดี๋ยวเพื่อนจะมารับหน้าบ้านค่ะเราก็เลยแกล้งๆแซวน้องไปว่า ถ้าแฟนมารับก็เปิดตัวไปเลยดีไหนๆก็มาหน้าบ้านแล้วตอนนั้นพิมพ์เขาก็ยิ้มยิ้มไม่ได้ตอบอะไรค่ะจนคืนนั้น ประมาณสองทุ่มครึ่ง เพื่อนสนิทเราก็โทรมาบอกเราว่า เห็นพิมพ์เดินควงกับโอ๊ค อยู่ที่ล็อบบี้โรงแรม คือเพื่อนสนิทเราก็บังเอิญไปงานแต่งที่โรงแรมเดียวกันนะคะเขาก็เลยเห็น ตอนนั้น เรา หน้าชามากอะ มันมีแต่คำถามว่าทำไมเขาถึงไปด้วยอยู่ด้วยกันได้ ทำไมพิมพ์ถึงไปกับโอ๊คที่งานแต่ง เรากระวนกระวายใจมากเลยอะค่ะเราก็เลยพยายามโทรติดต่อโอ๊คกับพิมพ์ โอ๊คปิดเครื่องส่วนพิมพ์ก็ไม่รับสาย แถมคืนนั้นพิมพ์เขาก็ยังไม่กลับบ้านด้วย มันทำให้เรายิ่งคิดไปต่างๆนานาค่ะว่าสองคนนี้ที่หายไปอ่ะเขาไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่า แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้อะค่ะ เราก็ได้แต่รอ คืนนั้นแทบนอนไม่หลับเลยค่ะ เราก็รอจนถึงเช้า พิมพ์เขาก็นั่งแท็กซี่กลับมาบ้าน เรา รีบเข้าไปถามพิมพ์เลยว่าทำไมเมื่อคืนถึงไปกับโอ๊คได้ พิมพ์เขาก็อ้างว่าเจ้าบ่าวอะค่ะเป็นพี่ชายของเพื่อนสนิทเขา แล้วที่เราโทรไปหาโอ๊คไม่ติดอะก็เพราะว่าโอ๊คเขาลืมมือถือไว้ที่บ้าน เรายอมรับว่าเราไม่ได้เชื่อน้องร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่งงานแต่งงานของเราอะค่ะ มันกำลังดำเนินมาเยอะแล้ว เราไม่ยอม เราไม่ยอมแน่ๆให้อะไรมาขัดขวางงานแต่งเด็ดขาด เราก็เลย ไม่อยากหยิบเรื่องนี้มาเป็นปัญหาค่ะจนเวลา ล่วงเลยมาถึง ก่อนที่จะแต่งงานหนึ่งเดือน ช่วงนั้นโอ๊คเขาก็ มีท่าทีที่เปลี่ยนไปอะค่ะ เขาไม่ว่างมาหาเราเป็นอาทิตย์ ไม่มีคำพูดหวานๆเหมือนแต่ก่อน พอเราถามเขาก็บอกว่า ยุ่งบ้างเหนื่อยบ้างทำงานเยอะบ้าง อาการของเขามันบ่งบอกว่า เขาไม่ได้รักเราแล้วด้วยซ้ำอ่ะ ส่วนพิมพ์ ก็เอาแต่เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง เหมือนคนกำลังมีความลับอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อ่ะ มันเลยมาถึงจุดที่ เราต้องรู้ให้ได้ค่ะ ว่าความจริงคืออะไรกันแน่ อะไรที่ทำให้เขาสองคนเปลี่ยนไป หนูก็เลยจัดการ เอากล้องจิ๋วกับไมโครโฟนดักฟัง ไปติดไว้ในห้องนอนพิมพ์ค่ะ เพื่อที่หนูจะได้รู้ว่า สิ่งที่สงสัยอ่ะ เป็นแค่ความคิดไปเองของเราหรือมันเป็นความจริงกันแน่ แล้ววันนั้น พิมพ์เขาก็กลับมาบ้าน น้องดูเครียดมาก แล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องคนเดียว จังหวะนั้นเราก็เลยรีบเข้าไปในห้องเราแล้วก็เปิดกล้องดูค่ะ เราเห็นพิมพ์กำลังวิดีโอคอลกับใครคนนึงอ่ะ แล้วพิมพ์ก็พูดว่า พี่โอ๊คทำยังไงดีพิมพ์ท้องได้สองเดือนแล้วเขาตอบกลับว่า ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่จะรับผิดชอบเองน้องสาวที่เรารักมากๆท้องกับว่าที่เจ้าบ่าวที่กำลังจะแต่งงานกัน มันเป็นอะไรที่เกินความรู้สึกที่เราจะรับไหวอะค่ะเราตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องพิมพ์ แล้วก็ด่ามันลั่นบ้าน เราทั้งโกรธทั้งเสียใจ ป๊ามาก็เลยรีบเข้ามาดูในห้อง ส่วนพิมพ์ก็เอาแต่ร้องไห้ กลบเกลื่อนความผิดที่ตัวเองทำ คนที่รักแล้วเชื่อใจที่สุดสองคน ทำกับเราแบบนี้ แต่ที่เจ็บมากกว่านั้นคือ แทนที่ปามาจะด่าน้อง กลับปลอบมัน ทั้งๆที่พิมพ์ทำผิด ตอนนั้นเราตัดสินใจหันไปบอกม้าว่า หนูไม่แต่งงานแล้วหนูขอยกเลิกงานแต่งทั้งหมด ผู้ชายเร็วๆแบบนี้หนูไม่แต่งด้วย แต่ทางโอเขาก็ตอบกลับมาว่า เขาจะรับผิดชอบพิมพ์ เขาจะขอแต่งงานกับพิมพ์ แล้วก็รับผิดชอบลูกของพิมพ์ โอเขารับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทำไมก่อนทำเขาไม่รับผิดชอบความรู้สึกเราเลยอะค่ะ มันทำให้เรายิ่งรู้สึกแย่ไปกว่าเดิม วันต่อมา โอ๊คกับพ่อแม่เขาก็มาที่บ้านเราค่ะ พร้อมกับเงินสดสามแสน เขาบอกว่า เงินเนี้ยขอให้เป็นค่าทำขวัญที่ลูกชายเขาไปทำน้องสาวเราท้อง แล้วก็เป็นคำขอโทษ ที่ทำให้เราต้องเสียใจ เปลี่ยนตัวเจ้าสาว ตอนนั้นป้าเขาก็กระซิบกับเรามาว่าให้เอาเงินสามแสนเนี่ย ขึ้นไปเก็บบนเซฟชั้นบน จังหวะที่เราเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ เราก็ได้ยิน ข้างล่างเขาคุยกันสนุกสนาน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แถมพิมพ์ ยังโทรเชิญเพื่อนสนิทมาร่วมงานแต่งด้วยซ้ำ ตอนนั้นเรารู้เลยว่า ไม่มีใครรักแล้วก็สงสารเราสักคนนึงอะ ทุกคนรุมรักพิมพ์กันหมด ทั้งทั้งที่พิมพ์เป็นคนทำผิด ผู้ชายมีเป็นล้านอะ ทำไมต้องแย่งแฟนพี่ตัวเองด้วย ตอนนั้น เราก็เลยตัดสินใจว่า เราจะออกจากบ้าน เราทนที่จะเห็นงานแต่งงานนี้ไม่ได้จริงๆอะค่ะ เราก็เลย แอบเอาเงินสินสอดสิบล้าน พร้อมกับเงิน ค่าทำขวัญสามแสนที่ป้าบอกให้เก็บในเซฟแต่เราเก็บไว้กับตัวเองค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราเจอ มันไม่สามารถประเมินราคาได้ค่ะพอเช้าวันต่อมา เราก็เก็บกระเป๋า เก็บเอกสารสำคัญทุกอย่าง พร้อมกับเงินสินสอด เราเดินลงมาข้างล่าง สิ่งที่เราเห็นก็คือช่างอ่ะเขาเอาชุดเจ้าสาวตัวจริงมาให้ลอง แล้วคนที่กำลังใส่ชุดนั้นอยู่อะค่ะ ก็คือพิมพ์ พิมพ์กลับใส่มันได้พอดีเป๊ะ หนูเห็นพิมพ์กำลังยืนหมุนตัวอยู่หน้ากระจก ชุดเจ้าสาว ที่หนู เลือกลายผ้าออกแบบทุกจุด อยากจะให้เป็นชุดที่ทำให้หนูสวยที่สุด แต่วันนี้มัน กลับกลายเป็นคนอื่นใส่แทนอะ พิมพ์มันหันมาบอกกับหนูว่า พี่ดูสิคะ ชุดใส่ได้พอดีเป๊ะเลย เหมือนตัดมาเพื่อพิมพ์เลย พี่ว่าพิมพ์จะทาปากสีอะไรดีคะ คำพูดและอาการของมันน่ะ เหมือนกำลังเยาะเย้ยเรา เราโมโหมาก แต่เราก็ทำเป็นยิ้มกลับไป แล้วพูดกับน้องว่า ชุดเนี้ย พี่รักมาก พี่อยากให้เป็นชุดที่ทำให้พี่สวยสง่ามากที่สุด ในคืนที่พิเศษที่สุดของพี่ แต่วันเนี้ย ถ้าพี่ไม่มีโอกาสได้ใส่มันแล้ว ไม่มีใครมีสิทธิ์ได้ใส่ชุดนี้อีก แล้วหนูก็หยิบถังสีที่อยู่ด้านข้าง สาดไปที่พิมพ์ตั้งแต่หัวจรดเท้า พิมพ์ก็กรี๊ดลั่นบ้านให้ปามามาช่วย แต่เราไม่แคร์ค่ะ เราก็รีบเดินออกมาจากบ้านเลย พร้อมกับไม่มีใครรู้ว่า เอาเงินสินสอดออกมาด้วยสิบล้านบาท เราเอาเงินสิบล้านบาทนี้ค่ะ มาซื้อคอนโดใหม่ เอาออกมาตั้งตัว แล้วก็ไปลงทุนทำขนมเค้กขายออนไลน์ผ่านแอป Delivery พอทำไปได้เดือนนึงอะค่ะ เราก็รู้ ว่า เราท้อง ได้สี่เดือนค่ะโอ๊คคือพ่อของลูกเรา แต่เราไม่ได้บอกโอ๊คนะคะ เราไม่อยากให้เขามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตเราอีกอะ เราก็เลยเลือกที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ตอนนี้ ลูกเราก็หนึ่งขวบแล้วค่ะ ที่ผ่านมา เราสูญเสีย ครอบครัว คนรักไป แต่เราก็ได้สิ่งที่สำคัญกลับมา เป็นของขวัญในชีวิตเรา ก็คือลูกของเราเองค่ะ เราตั้งใจจะเลี้ยงเขาให้เป็นเด็กที่มีคุณภาพมากที่สุด แล้วทุกวันนี้ เราก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะ
คิดว่าจะบอกโอ๊คไหมว่าเราอ่ะมีลูกกับเขา
ไม่ค่ะ หนูไม่อยากให้ลูกต้องมารับรู้เรื่องแบบนี้อะค่ะ หนูสามารถเป็นทั้งแม่และพ่อได้ในคนเดียวกัน หนูจะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด เท่าที่คนคนหนึ่งจะสามารถทำได้ค่ะ